เขาทำไปดีกับเธอใช่ไหมถัวถั่วฝางน้อยกลับมาแล้วยังไงไปไหนมาไปไหนมาไปแล้วก็ลุ้มบ่ร์มาเล่นกับเพื่อนโอ้กลับมาสมึดเลยผู้บ่าวอ่ะหนาไม่แก้มเย็นจี๊ดเลยเนี่ยโอ้สอรีไลทตลอดโอ้สอรีสอรีสอรีแต่ก็ตลาดตลอดตลาดตลอดโอ้โหไอ้ก็นี่ก็โหตลอด6ชั่วโมงมุตส์กูโหหก็เย็นจี๊ดเลย มันโอรสใหญ่โกรตโ้ตนนันไมโอรสอกโกรตด้เอามาดูนาีว่าป๊าเอะไรมาให้มาฝรั่งน้อยจนทุ่มยี่สิบสี่นาทีอ่าู้ยข้ามาลรหาแต่ของหวานี่ช็อกโกแลตเด้อป๊าโอ้นาอซดิงเหรอซป๊อุีอืมัมันกินเหมือนไหม ขนมยี่ของสวีเดนะอปะขนมเบเกีกินเหมือนไม้เนี่ยกันเดนียวไม้ก็เดี๋ยว